แม่ตอนสิมึนเลยสู จ้ะ มีซ้ำตะแขก
เอาลงกลุ่มนะ ป่าธิดา บอกอีพ่อมาไว้ไว้ไว้ อืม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  อืมอืมอืม เจ็บลูกโอ้โอ้ อืมอืมอืม ยับออกมาไปออกมา อย่าดึงผมแม่นะ ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มมันมันยิ้มมันมันยิ้มแช่งหนึ่งสองสาม ยัง แช่งแช่งไปยิ้มงาม ไปยิ้มงามนี่ฮะ ยิ้ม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  ยิ้ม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 โอ้โห ยิ้มงาม อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มวันหนึ่งยิ้มวันหนึ่ง ยิ้มแช่งแช่ง ยิ้มแช่งแช่ง ไปยิ้มงามจิ้มขึ้นไปยิ้มงามจิ้มขึ้น ไปยิ้มงามจิ้มขึ้น มาเลย ไปโดนก็ดี นะ อาทิตย์มาแต่โดนก็ดีเอากว่าเอานอนเลยอยากนอนเลยกินมานอนมานอน
กูย่านมันเหี้ย ถือเหล่าไปเหล่ามาอยู่แล้วจะไปให้
กินมานอนอยากหลับเลย อยากนอนเลย
ว้าวคือ
อืม นอนเบิ่งดีๆมันเป็นอะไร อืม นอนเบิ่งดีๆมันเป็นอะไร ชิดชิดชิด เอาเอาไปตีน้องจุจุน้องจุจุน้องจุจุน้องไว้จุจุโอ้โกยโอ้โกยจุน้องแล้วก็ลูกมือน้อยๆหยิบมีแบบว่านี่ <laughs> ช่างได้มือน้อยๆนี่เอาก้อยเอาก้อยเฮ็ดอีช่างน้อยๆนี่นะมือน้อยๆนี่นะมันเฮ็ดอีช่างใส่แม่นี่นะมันเฮ็ดหยังใส่แม่นี่นะว่าฮะแม่ช่างเด้แม่ช่างเด้แม่ช่างมือน้อยๆมันนี่เด้
เฮ็ดอีสังกันนั่นน่ะเจ้าอีผาวะหึ
เออเออเออได้เอค่อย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 ลูกอืม
ไปค้นเอายาของก่อนหึลูกเอายาของก่อน
ไปขี่หลังไปขี่นี่น้องหืไปขี่หีกับกับน้องหืมาหืไปนี่ไปนี่นี่จักเดือนเลยลูกหืนี่ได้จักเดือนแล้วนี่จะได้ชิปเดือนแล้วน้องเด้น้องมันจะเขาเก้าเดือนแล้วมันจะออกเลยยังนั่งกอกันอยู่บ้างฮะนี่น้องหืแซ่บบ่ลูกแซ่บย่อยเอากินโอ้โหกินคักแท้ โอ้ยเหงื่อออกแล้ว ฮ้อนบ่ หึ ฮ้อนบ่ลูก โอ้ ฮ้อน ฮ้อนแฮงเหงื่อออกแล้ว อากินมัมมัม งอม ให้น้องกินน้ำ ให้น้องกินน้ำ อ่ะจุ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 น้อง อ่ะจุจุน้องจุจุน้อง จุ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 ได้ไหม จุ อ๋อจุโอ้ยจุแหงแต่จุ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  จุไว้ จุอืมอ่ะโอ้ยอ่ะจุอีกจุอีก จุอีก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 อืมอ่ะน้ำลายเต็มเลย อืมอ่ะโอ้ยโอ้ยคำหูเอ้ย เออ เออพอพอ จุซื่อๆแล้วก็ไข่แหละจุนำ